โอ้ยเอาอันนี้ดิ
โอ้ยสีนี่มันเป็นเกา ท่ากระดาษ
แล้วนี่บีบก็เอามาทะลักของมันนะ
มันแบบว่า ท่าไปแล้วจักท่าน่ะไป
มันท่าดียัง
เออท่าแล้วยังมันเป็นใสๆนี่
เออใสจะมองเห็นมันมองไม่เห็นแหละ ถ้าไม่เอาสีแดงอะ
ไม่เห็นเลย เวลาประกอบเครื่องไปมันปิ้นแล้วก็มองไม่เห็นไง
ก็นั่นแหละ
จะได้เนียนไง
เอาสีแดงก็ได้แล้ว
เย็บรายละเอียด เย็บทางไหน นี่กี่ต้มเตี้ยมหาเกลือ
ผู้จัดการว่าเห็นแล้ว เก๋ไงนั่งนั่ง นั่ง
ไปละ
แล้วก็ ทากาว ดูก่อนนะครับผม เพราะว่าดูเครื่องมันปกติไหมมันเพลามันหักนะ แต่ถ้าน้ำมันมันซึมรอบหน้าเราก็ วางแผนไว้แล้วครับผมจะได้งานทำต่อนะครับผมถ้ามันซึมเนาะ
โอ้จะว่างยาไฟบ่
เอา
ตัวตายแล้ว
เปลี่ยนใหม่ก็ 2-3 พันเนาะ แล้ว เครื่องเพลาหักนี่ก็ไม่รู้มันจะโอเคหรือเปล่าแล้วก็ ถ้ามันไม่โอเคเรารื้ออีกรอบหนึ่งมันก็ไม่ได้เสียของเด้
เปลี่ยนไปเป็นใดๆเนี่ย
เนาะหมายถึงว่า ไอ้เพลา แต่เฮานี่แหมเพลาเขาเวียงนี่แหม ว่าเราไม่ได้รื้อ ทุกชิ้นมาตรวจสอบไงเรา แค่ เช็คคร่าวๆแล้วว่าความเป็นไปได้ว่ามันไม่เสียหายแต่เราก็ต้องเผื่อว่ามันจะอุบิเหตุอย่างอื่นหรือเปล่า แล้วก็ หา save cost ตรงนี้ก่อนนะ ถ้าเราใส่ของใหม่ไปแล้วเนี่ย มันก็การซ่อมบำรุงมันก็จะอาจจะต้องใช้เงินทุน อาจจะ ขัดสนได้นะครับผม ถ้าสมมติว่า มันโอเคเพลาไม่มีปัญหา ตัวนี้มันก็ ยังใช้งานได้เป็นปีนั่นแหละ เฮ้ยจะเข้ามาดิ โอ้แมลงมันเข้ามานี่จะเป็นอะไรไหมเนี่ยจะทำให้ลูกสูบพังไหมเนี่ย
คือเอาหน่อยแต่เป็นปี
มันโดน
จัก
น้ำมันมันก็เละแล้ว
2-3 ปีไม่ได้เลยปีเดียว
โอ้โห ปีเดียวนี่ก็นานแล้ว
สูบก็ได้เด้นี่
อาจจะทากาวตรงนี้ตุ้นหน่อย
อันนี้ตั้งแต่ป้ายแดงหรือเปล่ายังไม่เปลี่ยนใช่ไหม ยางฝาวาล์วอ่ะ
เปลี่ยนรอบรื้อเครื่องยังไง
อ๋อ เออ มันไม่ออก
โคดีก็คุกอีก มันไม่รู้ก็ใช้ได้นานอยู่แล้ว
ไม่รู้ก็ไม่มีปัญหา บางทีก็ถูกอีก ตรง ตรง
เอากระบาลน็อตล่ะ เอามาเอาน็อตมา
กระบะน็อตนู่น
คือวางแม่น ต่อไปซ้ายลง ซอยอยู่ครับ
บางขั้นต้นยังซ้ำซาเนี่ยก็ยังแซง ลูกก็เงือดหลาย
ต่อไปซ้าย
สั่ง
เนี่ยนะ
เศษเหรอ
รอบ ก่อนเราไปเฮ็ดไอ้เปลี่ยนคาดอ่ะ ถือไปหลายหลายมืออยู่เด้ ยกคาดอ่ะที่สันน่ะ
อย่างแล้วเขาว่า บ่ไว้ใจเปลี่ยน ไปอูใหม่
แม่น
ของแท้ไม่ขนาดนั้นหรอก
เขาพูดยังไงก็ได้ <laughs> แกเราไปจอดพูดยังไงก็ได้
เหรอ
แกไม่ได้มาเพราะว่าคอยยิมัก ถาม เล่านะคุยกับเล่านะ เดี๋ยวเรานี่ คงมีไก่ตีที่ เอาไปตีแล้วแพ้แล้วไปมักมาขายข่อยนะ
อ่า
เราก็จะมัก เนี่ยก็ยังรถเรื่องล่าเล่าให้ฟังนะแล้วข่อยก็ฟังมา
นี่ถ้าว่าสตาร์ทบ่ติดนี่ บ่ได้ไปเบิ่งให้เด้
ก็มา
ของแท้อย่างเดียวประมาณนี้
แหม
ต้องกินเหล้านะ
เข้าศูนย์ก็ต้องเอาของแท้มาส่งก็เท่ากับซื้อของแท้ได้
เออ
แต่ว่า
ของแท้อย่างเดียวต้องกินเหล้า
สร้างให้บริการเนี่ยอาจสิ
เดี๋ยวเห็นว่าเจ้ามาหาปัญหาซะก่อน มาหาปัญหาซะก่อนเป็นน้ำหยังอยากเจ้าของแท้เจ้าไปซื้อเองก็ได้ว่า เขาเฮ็ดก็ได้ว่า ว่า ในความคิดเราคือ อาจจะ บ่ทันเชื่อมือเรา
แม่
ประมาณนั้นประมาณนั้น
เบิ่ง เบิ่งสภาพอูเฮาเนี่ยยังไง
อาจสิบ่ได้มาตรฐาน
แม่น แต่ถามว่
บ่มีลงมีลิฟต์คือเขา
าเคยเปลี่ยนบ่คลัตช์นิสสันนาวาร่า แกะคร่าวๆ